สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC ไปรับชมแนวทางหุ้นลาวสตาร์วันที่5วันที่6นะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะวันที่6มิถุนายน2568วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่5ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดทุกคนคะ วันนี้ทั้งทำทั้งง่วงนอนนะคะทุกคนมาดึกของที่นี่มากๆแล้วนะคะทุกคนค่ะหรืองานคำเนาะพี่น้องขอโทษขออภัย ทั้งเห็ดไปทั้งหาวไปพี่น้อง เด่นให้7และ6นะคะทุกคนหลุดหมดมา10030ทุกคนเลข0ประจำวัน มา3เด้งเลยนะคะทุกคน7กับ6หลุดหมดทุกคนค่ะทั้งสี่ละพี่น้องมือเข้ากับเข้าดี มือหลุดก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะทุกคน7กับ6ใจไม่ใกล้เลยนะคะถ้า FC อยากตามต่อวันที่6ตามต่อได้ถ้า FC อยากหยุดพัก ได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่0และ9ทุกคน มาดูความน่าจะเป็น0110 0330 0330เมื่อวานนี้ก็มาแล้วไม่ชอบตัดออกนะคะ0660 0770วันไหนตัวเลขน้อยก็จับง่ายซะเหลือเกินทุกคน วันไหนตัวเลขเยอะจับยากจนจะหาคู่ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ9ค่ะ9009 9119 9339 9669ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ9009นะคะทุกคนค่ะ คู่ที่ชอบนะคะใจมาก0770พี่น้องมักตามใจใดพี่น้องบ่มักผ่านใดค่ะเลขเด่นประจำวัน อยู่ที่เลข สักครู่นะคะ อยู่ที่ 6 กับ 1 นะคะ ทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ 6 6 และ 1 1 เลข 6 กับเลข 1 สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ตัวเด่นรอบเช้าตัวเด่นอยู่ที่ 0 และ 9 เด่นประจำวันอยู่ที่ 6 และ 1 เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันว่าท่านชอบหรือไม่ 0 ค่ะ 0660 0110 จับให้ทั้งสองคู่ 9 ค่ะ 9669 9119 จับให้เหมือนกันนะคะ ส่วน 0330 9339 จะหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าชอบก็ตามต่อได้ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมนะคะ สถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะ FC ขาค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 6 มิถุนายน 2568 นะคะ วันศุกร์เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้เจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันมัน สุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ